ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีเวสโซอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมารีวิวในตัวของ TV Scientist นั่นเองนะครับผมนี่นะ TV Scientist ซึ่ง TV Scientist นะผมใน Toilet Tower Defense นะครับผมเป็นตัวสร้างกำแพงนะแต่ว่าใน map TV Defense แน่นอนครับว่ามันต้องแตกต่างแน่นอน เพราะถ้าเหมือนเนี่ยมันจะก๊อปเกรด A ก็เลยกลายเป็น Engineer แทนในร่างทีวีนะผม ซึ่ง Engineer Toilet Tower Defense นะผมตอนนี้แรงมากเลยนะ แต่ว่าใน map TV Defense เคยเล่นร้อย wave ในด่าน เออด่านใหม่นะผม เดี๋ยวผมเดินไปแป๊บ นี่ด่านใหม่ตรงนี้นะร้อย wave ก็จะได้นะผมนะ ซึ่งในช่วงแรกที่มันมาเนี่ยก็คือห้า wave ได้ แต่ตอนนี้เขาต้องรีบแก้ครับผมถ้าไม่รีบแก้มันจะได้กันเยอะเกิน ซึ่งผมต้องใช้หลายตัวแรกนะ เห็นไหมทุกคนตัวผมโคตรน้อยแล้วตอนเนี้ย โอเคผมจะมาเล่นในตัวด่าน เออ หิมะแล้วกันนะ เพื่อความเร็วนะผม ไปดูกันเลย โอเคเรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมเรามันก็มีระบบใหม่ระบบ auto skip นั่นเองทุกคนเนี่ยกด เปิดไปสีเขียว เดี๋ยวผมจะวางเริ่มวางตัวเงินก่อนแล้วกันนะผม สองตัว แล้วมันต้องใช้เงินเยอะด้วยไง คือค่าวางมันแพงเกินอ่ะ คือแพงจัดเลยหนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบ wave คงไม่พอ มันต้องสามสิบ wave งั้นเอาไว้เล่นนานๆนะผมตัวนี้นะ เก็บไป เดี๋ยว เออ ผมจะอัพตัวเงินก่อนดี หรือจะวางทีวีจ็อกหรือจะวางจ็อกเกอร์ดีวะ ผมว่าจ็อกเกอร์ก่อนดีกว่านะ วางไว้ช่วย เดี๋ยวอัพให้มันแบบเลเวลเลเวลสองก่อนพอจะโจมตีได้ โจมตีได้ไหมไม่ได้ครับผม โอ้ยวางเปล่า เดี๋ยวผมอัพ เดี๋ยวผมอัพตัวเงินก่อนนะครับผม เอาอัพเลย เอาหลุดแล้ว เริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยว เริ่มหลุดแล้ว หลุดเร็วจังวะ คือไอ้เจ้า TV Scientist อ่ะ มันต้องเล่นกับเพื่อนด้วยมันถึงจะเหมาะไอ้เพื่อนมันต้นเกม แล้วก็เราวางเออทีวี เราวาง TV Scientist ไปเลยนะครับผม ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ มันจะง่าย แต่นี่เล่นเดี่ยวไง แล้วก็ใช้เงินโคตรเยอะ ปล่อยหลุดฐานไปเลย ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่ปล่อยหลุดฐานแล้ว โอ้ย ผมไม่น่าประมาท คือเวลาผมอัดคลิปอะผมจะเล่นไม่เก่ง รู้สึกเล่นไม่เก่งครับผม คือผมต้องพูดไปด้วยแล้วแหละ คือผมชอบแบบแบบอัดสดไง อัดสดๆนะผม แต่ว่า ถ้าเราถ้าผมอัดไม่สดมันก็นั่นแหละ มันก็ไม่เข้า มันก็ไม่เข้ากับวิดีโอพอผมอัดไม่สดนะ มาเลยผมจะมาวางในตัวของ นี่ อัปเกรด Titan ที วี Man ผมน่าจะเลือกถูก โอเคโอ้พันสองเหมือนกันว่ะเดี๋ยวผมจะอัพตัวเงินก่อนดีไหมหรือจะวางตัวของ TV Scientist ไม่เป็นไรครับผมป้อมเราไม่แตกหรอก คือระบบ auto skip มันดีอย่างนี้เนี่ยแหละแล้วผมก็ไม่มีตัวโจมตีกลุ่มได้ไงเนี่ยมาแล้ว วางตรงไหนดีอะ วางแถวด้านหลังเลยกันไม่รู้ว่าเขาโจมตีได้หรือเปล่าไม่ได้นี่ไงสมอนนะผม character เขาก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนี่ character เขาจะประมาณนี้ครับผมนะ ก็ character เขาเนี่ยก็จะทำมืออย่างนี้เหมือน Clockman เลยนะแล้วก็พยักหน้าใช่เหมือน Clockman เลย นะผม อ่ะมาดูกันนะผม สี่พันนะผมอัปเกรดขั้นแรกครับผมนะไปเลเวลสองสองพันห้าร้อยโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะเลยนะผมนะโอเคเงินตังถึงแล้ว มาอัปเกรดไป ละ เลือดหรือ damage หรือผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นเลือดนะผมน่าจะเป็นเลือดความเสียหายคือเลือดนะ จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยนะผมในเลเวลสองขั้นต่อไปสี่พันนะผม ซึ่งโคตรใช้เงินเยอะเลยซึ่งผมก็จะ อัพพวกตัวเงินก่อนเลยแล้วผมนะ ทีวีทีวีแซกที่มีประโยชน์อย่างนี้นี่แหละคือมันแบบชนชนชนเอาไง คือต้องให้เพื่อนแบกต้นเกมถ้าไม่มีต้นเกมนะเล่นยากครับผมนะ คือมันปลอดสลับ late game มาแล้วผมจะอัปเกรดในตัวของอัปเกรด Titan TV Man ครับผมให้กลายเป็นเลเวลสองโอเคความเสียหายแพงกว่าทีวีมั้งเนี่ยแพงกว่าจริงๆด้วยขั้นต่อไปอัปเกรดของทีวีสองพันแพงกว่าหลายเท่าเลยครับผม และ จะอัพในตัวของทีวีตัวนี้ก่อนดีหรือจะอัพตัวของ ไซที่ทีวีวะผมว่าผมจะอัปเกรดของทีวีไซทิสก่อนแล้วกันแล้วผม คือมันใช้เงินเยอะอะผมว่าผมอัพในตัวของไททันอัปเกรดไททันทีวีแบนก่อนดีกว่า อัปเกรดโอเค max แล้วผม damage อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนะ แต่ผมจะวางทีวีจ็อกเกอร์อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะผม max แล้วโอเค คือผมต้องอัพเออไซส์ที่ทีวีเต็มนะผมไม่งั้นก็ไม่ได้รีวิวคลิปดูดิแป๊บเดียวสิบเจ็ด wave แล้ว แหล่งเงินจะถึงเนี่ยคือผมต้องไม่อัพตัวอื่นเลยนะคือผมแบบจะจะอัพแต่ตัวไซส์ทีเดอร์ผมนะ รอรอ เอามาดูข้างหน้ากันบ้างซึ่งผมไม่มีโจโจมตีหมู่เลย น่าเสียดายผมที่อัปเกรดให้ท่านทีวีแบบไม่โจมตีหมู่นะคือมันโจมตีหมู่ในซีรีส์ Skibidi Toilet แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าแบบ TV DEFENSE เนี่ยมันยังแบบใหม่ๆอยู่มันไม่สามารถทำได้สอง skill ได้เนื่องจากมีดาบไงเออมีดาบ มีดาบใช่มันมีดาบมันก็เลยต้องฟันเดี่ยวแต่มันมีจอทีวีด้วยไงมันก็เลยต้องโจมตี เอ โอ อี ด้วย แต่ว่านั่นแหละครับก็แบบเขาทำดีแล้วนะทั้งเอฟเฟกต์ทั้งการฟันมีเสียงด้วย คือตอนนี้สิบแปด wave มันมีแค่สองพันห้าแล้วแต่ ก็จะอัพ max อยู่ที่ wave ยี่สิบนะ ถ้าจะอัพ max ที่เลเวลสั่งโอเคมาแล้วเงิน คือผมจะตัดบ่อยหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะนี่ไงครบแล้วสี่พันอัพเก็บไปนี่ครับผมครบแล้วนะเลือดอยู่ที่หกพันห้าร้อยช่วงครับผมเจ็ดนะ ยี่สิบ cooldown ครับผมนะขายได้สองพันนะตัดอยู่ที่เลเวลสามผมส่วนใหญ่ โอเคซึ่งเขาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ผมจะดูว่าจะมีส้วมทีวีตัวไหนออกมาไหม อ๋อแล้วผม <laughs> ผมลืมให้ดูเออส้วมทีวีตัวเล็ก ก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวส้วมดำๆของผมหน้าตาก็ดูดูหน่อยนะโอเค มาดูกันว่าตัวที่ออกมาเหมือนเดิมไหม อ้าวเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม เหมือนเหมือนเหมือนคุณเหมียวเดียวแบบเหมือนเหมือนคุณเหมียวเดียวขี้เกียจอ่ะเออ ก็ ก็ดีแล้วครับผมมันไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างอะไรเลยแค่อัปเกรดเลือดเยอะมากขึ้นนะผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันโจมตีมันโจมตีแบบชนไงมันชนเออ เดี๋ยวผมจะวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะว่ามันวางได้กี่ตัวนะแต่ผมว่าน่าจะวางมากได้กว่าสองตัวอาจจะประมาณห้าตัวไม่ก็สี่ตัวก็ได้ ถ้าตามแบบ Toilet Tower Defense ถ้าเขาทำนะก็สี่ตัว แต่ถ้าตามแบบของเขาอาจจะห้าตัวก็ได้นะครับผม มาวางตัวหนึ่งนี่ครับวางได้นะผม นั่นแหละนะวางได้นะผมซึ่งมันจะวางผมก็ไม่รู้ว่าวางได้กี่ตัวนะ หรือเอาไงดีนี่ไงมันมาหมดแล้วแต่ผมจะขายตัวเงินทิ้งหมดแล้วผมก็เอาไปอัพ มาอัพเป็นเลเวล โอ้ยไม่เงินตังค์ไม่พอ โอเคซึ่งมันมียี่สิบ wave มันก็อาจจะจบเร็วหน่อยซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ก็ผมก็กลับมาทำคลิปเพราะว่า อยากได้เงินเลยเออ จริงๆก็อยากทำคลิปเฉยๆอ่ะอยากทำคลิปลงมาดูว่าเราเหมาะกับคลิปหรือเปล่าครับผม ก็รอนะอุ้ยเกลียดรอเว้ย โอเคเงินพร้อมแล้วอัพไปเลย ชนะเลยแล้วผมอุ้ยชนะโคตรเร็วแปลว่าเลือดมันเยอะมากๆครับผมนะโอเค ก็มันผ่านโคตรเร็วเลยนะโอเคกลับเลย ก็มีแค่นี้แล้วผมถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าใครอยากเจอผมมาผมก็ผมแต่งตัวประมาณนี้ซึ่งผมก็จะไม่อยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี หรอกผมก็จะอยู่เซิร์ฟทั่วไปถ้าเจอเนี่ยก็พิมพ์ว่า เอฟ ซี นะผมนะ เอฟ ซี ด้วยนะครับ พิมพ์ว่า เอฟ ซี นะผมจะดีใจมากเลยถ้าผมเจอ เอฟ ซี แล้วผมก็ต้องต้องถามด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะถามอยู่นะว่าเออ เอฟ ซี ช่องไหนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน